อยู่ด้านข้างขอบวง
อยู่ตรงบ้าน
เบิดมา
ไปตรงบ้าน
นั่นไงนั่นไงพี่โดดอยู่นะเห็นไหม
อยู่บนหลังคาด้วยนะพี่
บ้อง
Cluster strike incoming. Target locked.
มีสโนว์
ผมเคยยิงอยู่พี่
ล้ม
ตรงอัปเกรดมีนะพี่
สโนว์อยู่ข้างหน้าสองตัวนะ กำลังจะเข้ามาเก็บเพื่อน
ตาโอ๊ตตาโอ๊ต
สองอ๋อสไนด้วยสไนสไนสไนอยู่ตรงอัปเกรดอยู่ข้างบนหัว
ไม่ตาคนชื่อโอ๊ตอะ
Airdrop.
แตก อยู่ข้างในปะ
อยู่ข้างบนหลังคาป่ะพี่
ไปแล้วสโนออกไปแล้ว
อยู่ข้างบนว่าห้องหมามันหยุด
สโนออกไปแล้ว
นั่นไง
มีสโนออกไปแล้ว
นั่นไงว่าแล้วอยู่บนหลังคา เพราะว่าหมามันหยุดอยู่ใต้นี่ไง
วงอยู่ทางไหนวะ
มันแฮกแล้วพี่โดนแฮกแล้ว
โดนไปนัดหนึ่ง
แก้แล้วพี่มันแก้อยู่
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
หมาวิ่ง
มีตัวแอบอยู่ข้างล่างด้วยนั่นน่ะตรงที่หมาวิ่ง
นู่นนู่นนู่น
กลางสนาม
วงไปนู่นว่ะพี่
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ โหโดนสไนยิงเฉย
มันเกาะปั๊บเกาะ
ไม่โดนสามนัดสี่นัด
วางตรงนี้
โหแล้ววงอยู่อยู่อยู่ขอบนั้นด้วย
ไปชิดเลยไหมพี่
อือหือสไนยิงจากไหนวะพี่ ผมไม่เห็น
ข้างบนข้างบน
ไม่เห็น
สไนวะ
เปล่าวะพี่ ผมเหมือนได้ยินอยู่บนหลังคา นี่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 อยู่ข้างหน้าเรามอส
ใช่เห็นแล้วพี่
ข้างข้างบนก็มีว่ะมอส
เดี๋ยวพี่เอาซ้ายก่อน
นี่จะให้ย้อน
ต้องเข้าแล้วต้อง
ดีกว่าพี่
เวลานะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโดนแฮกโดนแฮกแป๊บนึง มาแล้วนะมาแล้วนะมอส
แต่เขาสู้กันอยู่พี่
สไนอยู่ข้างบนไฮ
มอสมอสลงมาหามอสเลยระวัง
อยู่หน้าพี่
สองตัว
The safe zone is collapsing.
ผมช่วยยิงแล้ว มอสมอสอีกตัวหนึ่งมอส
มาแล้วบอส
ใช่อยู่เหลือตัวนึงพี่
นู่น
เฮ้ยโดนโดนโดน เอาเนื้อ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 โคตรแรงเลย
เอาสาหัสแล้วสาหัสแล้วสาหัสแล้ว เกาะแตกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่มีทุบพี่มีทุบอยู่ไม่เป็นไร ตัวเนี่ย
ระเบิด อุ้ยข้างบนก็มี อย่าขึ้นเด้อ
ระเบิดไประเบิดไป
ตัวข้างล่างโดนไหมพี่
โอ้โหโอ้ยโอ้โหโดนวงบีบ
ระเบิดไปให้เขาไปตีกันเขาไปตีกันอยู่
โอ้โดนวงบีบโดนวงบีบโอ้
Getting closer.
เออ
สวย
เดี๋ยวผมตามไปเดิน หาตังค์ไปด้วย
Airdrop has been delivered.
โอ้โอ
สอง
ไอ้รถมา
มามีรถมา
เฮ้ยใครฟัง
อู้ยิงมา
เขาจอดนะพี่
โอ้ดีปะ ดีดีปลาควันไว้
ยิงยิงทะลุมาเมื่อกี้
ดีว่าปลาควันไว้
ลงนะเขาลงนะ
เขายังไม่ทันซื้อเลยพี่ผมจะ ซื้อสมอสเลยอ่ะ เขายิงทะลุพี่เขายิงทะลุนะ เขายิงเขายิงทะลุนะ
อืม
ล่วงหนึ่ง ล่วงตรงนั้นล่วง
Trap deployed.
ไปขันนี้ ล่วงไหนพาย
จะตายเกิดตรงไหนวะพี่
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
A full-fledged tank has dropped. K nine unit incoming.
น่าจะไม่คณามือพี่ก๊อฟสักเท่าไหร่
Cluster strike incoming. Target locked. Airdrop has
พี่ยิงตายไปตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้โหโคตรไวเลย
เพื่อนเขาน็อกเพื่อนเขาตายไปตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเขาเขาอยู่ข้างล่างว่ะพี่ก๊อฟพี่ทำไมเขาปาหมามาจากข้างล่าง
อยู่หน้าพี่
อ๋อนู่นนู่นพี่ก๊อฟพี่
Enemy eliminated.
ฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เขาเขาโดเขาโดนไปโดนแอร์ไตไป
วงจะบีบแล้วนะวงจะบีบแล้วนะ
The safe zone is collapsing.
วงบีบอีกฝั่งนะ
มอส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 เหี้ยมอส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 ตรงที่ผมมากับบอทหรือคนว่ามอส
ใช่เห็นแล้ว
มอสลองไป
มีคน
พี่เห็นแล้ว
ดูดิมอส
เดี๋ยว
มอสมอสลองไปดูดิมอส
หลบไว้ก่อน
คน พี่
Airdrop is coming.
ตอนนี้ เหลือสองตี้ใจเย็นไว้ก่อน ใน Standoff ก็มีอีกตี้หนึ่งด้วยนะ
ใจเย็นเนี่ย
ตอนนี้ถ้าเรา
โอ้ยชิมอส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 
เรายิงซีซัวนี่เราอยู่ตรงกลางเลยนะ
Airdrop has been delivered.
มอสมอสมอสผมโดนแล้วมอสผมโดนแล้ว
ถอยมาพี่ถอยมา
พี่แฮกแล้วพี่แฮกแล้ว
นะ
มาถอยมาก่อน
เขาดันแล้วพี่
ถอยยังไงล่ะทีเนี้ย
ปาระเบิดเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไม่เดี๋ยวพี่ปาระเบิด
เดี๋ยวควันให้
โอ้โห
มีอีกมีอีก
Safe zone is collapsed.
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่มีอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ล้มล้มล้ม
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้
ทนายส่องอยู่ไกลๆ พี่
Cluster strike incoming.
ทนายส่องอยู่ไกลๆตี้บุ๊ก
เฮ้ยอันนี้คนชื่อ
หลังหลังเนินหลังเนินหลังเนิน
หมดหมดหมดตรงนี้หมดตรงนี้หมด
เนินหลังเนินหลังเนิน
เฮ้ยใครลงมาไป
พี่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 
ลงมาไปใส่ผม
บนเขาฝั่งนู้น
Find the hacker nearby, quickly.
เขาเขา ฝั่งนู้นเขาฝั่งนู้น
System hacked.
โอ้แม่งเจอ
แล้วก็มีใกล้ๆ
บูบูแน่เลยพี่
แฮก
เราด้วย
แฮกแฮกแล้วแฮกแล้ว แฮกมีบูแน่พี่
วิ่งไกลเลย
Airdrop has been delivered.
อยู่ข้างหน้าเราเลยนี่อยู่ตรงนี้ นาให้บอทไม่เปิดจุดเราพี่ มีอัปเกรดซะด้วยผม เล่นตรงนี้ได้อยู่พี่ ข้างหน้าเราพี่เขาเสาไฟฟ้า
อืม อยู่แถวนี้ก็ได้ ไม่กว่า
ลูกลูกกระสุนลูกซองพี่มีเยอะป่ะ
มาแบ่งกับพี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเขาสู้กันแล้วพี่เขาสู้กันแล้ว
รถมา
เฮ้ยพี่เขา
หน้าเอง
เขาขับวนหาพี่
มาเจอพี่ดิ
หลบดิพี่หลบไว้หลบไว้
เนี่ย
เอาละ ยิงเลยพี่ผมแฮกแล้ว
ไม่เห็น
น่าจะหนีไปกับอีกตีหนึ่งอะ
โอ้ เอาเงินมาทำไมวะเยอะแยะ
ตรงนี้ยังยังพอดักโหลดลูกใหม่ได้อยู่นะ อ้าวทำไมจอดำอ่ะทำไมทำกับผมอย่างนี้ ต้นไม้ดำอีกแล้ว
แล้วถือสไนด้วยนะ
สโคปดำอีกไหมเนี่ย ไม่สโคปไม่ดำไม่เป็นไร อ้าวพี่พี่ก๊อฟพี่พี่จะเล่นตรงนั้นจริงเหรอ
ใช่ดีบอท
เขาอยู่นู่นนะ
บอทมอสบอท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 
ใช่ใช่เขาอยู่ตรงเขาอยู่ตรงฮอที่มันแตกนั่นแหละ
Cluster strike incoming. Target.
ขาดโดนนัดหนึ่งนะ
เฮ้ย ไม่บอทแล้วว่ะมอส
ล้ม
ควันควันมาควันแล้ว
บอทแล้วว่ะ
ล้มแล้วเหรอ
ผมเลยใช่ไหมพี่เข้าเลยนะ อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่ในควัน
พี่ก๊อฟเรียบร้อยพี่ก๊อฟเก็บหมดแล้ว พี่ก๊อฟไปตรงแล้วพี่ ผมมาช่วยแล้วพี่ก๊อฟพี่ผมมาช่วยแล้วพี่ผมมาช่วยแล้ว เอาไปไหนอะพี่
<laughs> ลอยเอาลอยเคว้งเลยทีนี้
โอ้โห โอ้โหขาดมาช่วยโดดหนีผมเฉยเลยดูดิ
Airdrop has been delivered.
พี่พี่โดนโดนระเบิดโดนระเบิดอยู่เขาฟันดาบมาตรงนี้เขาฟันดาบมาตรงนี้
เดี๋ยวเก็บครับพี่ ไม่หมอมีข้างหลังตัวนึงอ่ะ
วงก่อนเข้าวงก่อนข้าง ในมีสไนอยู่ระวังโดน
Cluster strike incoming.
ยิงพี่
Target locked.
โดนเกาะแตก โดนอีก
มันถึงก่อนแล้วแตกใช่ไหม
เกาะเขาแตก
เกาะเกาะ แต่เขาต้องบีบเข้ามาแล้ว
โอ้โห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 
โอ้โหร้องเสียงหลงเลย
เฮ้ยข้างข้างหลังมอสทำอะไรมอสมอสหลุดเหรอ
ไม่ต้องเก่ง
ไม่ไม่มันยิงรถถัง
ไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อตกใจ
ผมโดนจากไหนวะฝั่งนู้นเหรอ
แตก
มอสมอสเข้ามาใกล้แล้วนะมอส
ฝั่งนู้นพี่อยู่หิน
เราระวังพี่หลบมาหลังเนินก่อนก็ได้
ไม่มีระเบิดหรอมอสประเด็นน่ะ
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
ลงข้างล่าง
น็อกวงอยู่น็อกวงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยควันควัน มอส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 ควันควัน
ถอยมาพี่ถอยมา
มอสมอสมอสหน้าผมหน้าผม มาผมมีโล่อยู่มอสจะเอาก็เอามาเข้ามาผมขอ เขาไม่กล้าเข้าหรอกพี่เพราะเขาเขาเขาน่าจะรู้ว่าผมมีโล่
ล่วงล่วงหนึ่งพี่ตรงนี้ล่วงอีกหนึ่ง
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัวมอส
Only two teams left,
หมดแล้วมั้ง
ตีตะลึงหมด
getting close to victory.
หมดหมดตรงนี้หมดแล้ว
ยังยังยังตรงหน้าผมเต็มเลย
อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งพี่ อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มอสเรามีอยู่จริงจริงว่ะ
โอ้ย
อีกตัวหนึ่งพี่
แต่
หมด
เหลือสาย
เขาอยู่ไหน
ยังมอส
ยานตัวเดียว เข้าเลยพี่ สายยานตัวเดียว
Cluster strike incoming. Target locked.
ลูกตัวเองอยู่ข้างล่างตัว หนึ่งนะพี่
The safe zone is collapsing.
ตรง
โอเค
หินอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว พอเดี๋ยวผมต้อง